อังกฤษพยายามประกาศตัวนะครับเป็นเอกราชแยกตัวนะครับออกจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเพื่อเป็นมหาอำนาจเองโดยการ Brexit นะครับฝั่งสหรัฐอเมริกาก็บีบ อังกฤษนะครับเล่นงานเจ้าชายแอนดรูนำเรื่องตั้งแต่ปี 2001 ก็ตกอยู่ประมาณ 21 ปีที่แล้ว มาทำการเล่นงาน นะครับเจ้าชายแอนดรูจนเจ้าชายแอนดรูเนี่ยนะ ขอเลิกใช้คำว่าเจ้าชายเจ้าฟ้านะครับแล้วก็ ขอสละอิสริยยศของตัวเอง นะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาบีบเต็มรูปแบบคนใกล้ชิดเจ้าชายแอนดรูไม่ว่าจะเป็นเอฟสตีนแม็กเวล ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศคงจะเป็นประเด็นหลักๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับโดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งโอกาสที่จะเกิดสงครามมีหรือไม่และสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ศิษยานุศิษย์ร่วมไว้อาลัยชินนัทหันนะครับโลกสดุดีผู้นำทางศาสนาบิดาแห่งการตื่นรู้นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าศิษยานุศิษย์ นับพันคนแน่นขนาดนะครับวัดตือฮิ้วนะครับในเวียดนามเพื่อไว้อาลัยติชนัทฮันนะภิกษุนิกาย เซนที่นำแนวทางสันติตื่นรู้นะครับไปทำการเผยแพร่นะครับในฝั่งของตะวันตก นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของไฟไหม้ในกรับ ดังในแคเมรูนนะฮะย่างสดนักเที่ยวนะครับเสียชีวิตอย่างน้อย 17 รายเลยทีเดียวนะครับเกิดเหตุไฟไหม้ในกรับยอดนิยมแห่งหนึ่งในกรุงยาฮุนเดเมืองหลวงของเคเมรูนนะครับจุดชนวน ระเบิดตูมสนั่นหวั่นไหวเป็นชุดส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย 17 รายได้รับบาดเจ็บอีก 7 คนจากการเปิดเผยของรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ในขณะที่คนพันอึดฮะ ติดอยู่ในล้อเครื่องบินถึง 11 ชั่วโมงนะฮะรอบเดินทางจากแอฟริกาใต้สู่เนเธอร์แลนด์ ตำรวจเนเธอร์แลนด์เปิดเผยชายรายหนึ่งยังคงมีชีวิตอยู่อย่างน่าเหลือเชื่อ นะครับหลังจากลอบเกาะฐาน ล้อเครื่องบินนะครับลำหนึ่งที่เดินทางจากแอฟริกาใต้และลงจอดที่ท่าอากาศยานสคริปโพของอัมสเตอร์ดัม นะครับซึ่งปรากฏว่าจากข้อมูลของการบินพบว่าเที่ยวบินสินค้าคาร์โก้นะครับ ของจากโยฮันเนสเบิร์กสู่สคริปโพนะครับเมื่อ 23 มกราคมที่ผ่านมาแวะจอดที่เดียวคือโนโรบีแต่ไม่ทราบชัดเจนว่าชายคนดังกล่าวเกาะขึ้นเครื่องบิน ตั้งแต่แอฟริกาใต้หรือที่เคนยาแต่ก็มาโผล่แล้วก็ปลอดภัยได้ อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเด็กหญิงวัย 10 ขวบรอดชีวิตมาท่ามกลางพายุหิมะตลอดทั้งคืนนะครับเอาชีวิตรอดจากสุนัขให้ความอบอุ่น นะครับเด็กหญิงวัย 10 ขวบรายหนึ่งในรัสเซียติดอยู่กลางหิมะระหว่างเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากหิมะตกลงมาอย่างหนักและหนูน้อยเอาชีวิตรอดจากค่ำคืนแห่งความหนาวเหน็บฤดูนะอย่างโหดร้ายด้วยการนอนกอดสุนัขตัวหนึ่งเพื่อ ความอบอุ่นนะครับของร่างกายนะครับรายงานของสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียและสื่อมวลชนท้องถิ่น รายงานเด็กถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลทันทีจากการตรวจร่างกายพบว่าหนูน้อยยังมีสุขภาพที่แข็งแรงดี นะครับระอุขึ้นอีกรอบจีนมีการส่งเครื่องบินชุดใหญ่ 39 ลำนะครับลุกเขตป้องกันทางอากาศไต้หวันอีกรอบหนึ่ง กระทรวงกลาโหมของไต้หวันนะครับเผยจีนส่งอากาศยานทางฝูงบิน 39 ลำรุกล้ำเขตแสดงตนเพื่อปกป้องนะครับภัยทางอากาศ นะครับเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นการละเมิดครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วและทำให้กองทัพไต้หวันต้องส่งฝูงเครื่องบินขับไล่ไปประกบอยู่ตลอดเวลา แม้จีนจะไม่มีอาวุธนะครับจะไม่มีการยิงอาวุธใดๆอีกทั้งยังไม่ถึงขั้นรุกรานน่านฟ้าไต้หวันแต่การเข้าไปพื้นที่เขตดังกล่าวถือว่าเป็นความสำคัญเนื่องจากเป็นพื้นที่รอบนอกที่ไต้หวัน จ้องจับตามองในเวลาเพียงนะฮะ พอต่อการตอบสนองการคุกคามในด้านอื่นๆไต้หวันก็ประกาศตัวเองเป็นประเทศเอกราชแยกตัวออกจากจีน ในขณะที่นักโทษฆ่าคนตายในปากีสถานทำคะแนนสอบสูงสุดคว้าทุนเรียนต่อ นักโทษฆ่าคนตายในปากีสถานที่ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตคว้าทุนการศึกษาเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยจากการทำคะแนนสอบติดอันดับท็อป ของนักเรียนชั้นมัธยมปลายในนครการาจีเมื่อปีที่แล้วนะครับนายซาฮัดนะครับนาฮีนซาวัย 35 ปี ทำคะแนนสูงสุดในการสอบสำหรับนักเรียนกลุ่มพิเศษที่นครการาจีซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของปากีสถาน และได้รับทุนการศึกษาเพื่อเข้าเรียนต่อที่สถาบันผู้ตรวจบัญชีแห่งปากีสถาน นะครับซึ่งซาเขาก็ยอมรับว่าการได้รับทุนการศึกษาต่อนะครับในเรือนจำเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับเขาเพราะมีวิชามากที่ต้องเรียนต่อ ก่อนหน้านี้เขาเคยยื่นคำร้องต่อประธานาธิบดีของปากีสถานรวมถึงนายกรัฐมนตรีและผู้ว่าแคว้นสินนะครับเพื่อขอพิจารณาบรรเทาโทษแก่เขาซึ่งศาลอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสหรัฐอเมริกามีการสั่งให้ครอบครัวนะครับของทูต ทำการอพยพ นะครับ เราพลเมืองออกจากยูเครนผวารัสเซียจะทำการบุกนะครับ สหรัฐอเมริกาประกาศออกคำสั่งให้ครอบครัวของผู้แทนทูตในกรุงเคียฟนะครับเดินทางออกจากยูเครนสืบเนื่องมาจากภัยคุกคามที่มีอย่างไม่ลดละนะครับมีความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะยกพลรุกรานประเทศแห่งนี้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้มีการแถลง กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกายังมีให้คำแนะนำงดการเดินทางไปรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ต่างๆตามแนวชายแดนติดกับยูเครนพร้อมเตือนอเมริกันชนว่าอาจจะเจอการรังควานและวอชิงตันอาจจะมีความสามารถอย่างจำกัดในการช่วยเหลือพวกเขา พลเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับที่กำลังเดินทางเยือนหรือกำลังพักอาศัยอยู่ในรัสเซียอาจจะถูกซักถามโดยไม่มีสาเหตุนะครับถูกเจ้าที่รัสเซียข่มขู่และอาจตกเป็นเหยื่อของการรังควานนะครับปฏิบัติการอย่างไม่เหมาะสมและขู่กรรโชก นะครับกระทรวงการต่างประเทศก็ระบุแบบนั้น ในขณะที่ หลายคนในชุมนุมในกรุงวอชิงตันนะฮะจัดการชุมนุมประท้วงต่อต้านการบังคับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับพวกผู้ชุมนุมหลายพันคนชุมนุมบนท้องถนนในวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อประท้วงการต่อต้านการบังคับการฉีดวัคซีนเรียกร้องหยุดแบ่งแยกทางการแพทย์ระบุไม่เป็นอเมริกันชนและ สิทธิละเมิดสิทธิเสรีภาพต่างๆกิจกรรมก็มีการจัดให้มีนักพูดเข้ามาทำการปราศัยในนั้นก็รวมถึงแพทย์พอล อเล็กซานเดอร์เจ้าที่สาธารณสุขในรัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และแพทย์โรเบิร์ตมาโลน นักวิจัยวัคซีน mRNA เช่นเดียวกันกับแพทย์คนอื่นๆราวนับ10คน นะฮะโรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดี จูเนียร์หลานชายของจอห์น เอฟ. เคนเนดี ประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกาและลูกชายของโรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดีอัยการสูงสุดนะฮะที่ถูก ลอบสังหารก็มาทำการร่วมชุมนุมด้วย นะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลก มองบวกฮะเชื่อว่าเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์โอมิครอนอาจจะนำไปถึงจุดจบนะโรคระบาดครั้งใหญ่ในยุโรป ตัวกลายพันธุ์โอมิครอนนะครับได้ผลักดันให้โควิด -19 เคลื่อนสู่ขั้นใหม่และอาจจะนำไปสู่จุดจบของโรคระบาดใหญ่ในยุโรปจากความเห็นของผู้อำนวยการ องค์การอนามัยโลกนะครับประจำภูมิภาคยุโรปนะครับเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ภูมิภาคแห่งนี้กำลังขับเคลื่อนเข้าสู่เกมนะครับระบาดใหญ่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับดร.ฮานครุกนะครับผู้อำนวยการ ภาคพื้นยุโรปขององค์การอนามัยโลกได้ให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าว AFP พร้อมระบุว่าโอมิครอนอาจจะแพร่ติดเชื้อผู้คนในยุโรปมากถึง 60% ภายในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ในขณะที่ศัลยแพทย์ของฝรั่งเศสนะฮะโดนฟ้อง เอาภาพเอ็กซเรย์เหยื่อกราดยิงปารีสไปขายให้กับ NFT ศัลยแพทย์ชาวฝรั่งเศสถูกดำเนินคดีและคาดว่าจะโดนสอบวินัยเรื่องจริยธรรมด้วยจากการ นะครับพยายามนำภาพเอ็กซเรย์ของเหยื่อในเหตุการณ์กราดยิง ใน โรงคอนเสิร์ตบาตากรองนะครับในยุโรปเมื่อปี 2015 มาลงขายเป็น NFT นะครับโดยอ้างว่าเป็นงานศิลปะดิจิทัลแถมยังไม่ขออนุญาตกับคนไข้ ด้วย นะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งเจ้าชายแอนดรูร่วมปาร์ตี้กับเอฟสตีฟแม็กเวลที่ภูเก็ตท่ามกลางสาวๆผมบรอนด์ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า The Sun นะรายงานข่าวว่าภาพข่าวดรุก ยอร์ก เจ้าชายแอนดรูขณะที่อยู่ในวัยราว 40 พรรษาทรงปาร์ตี้บนเรือยอชต์ร่วมกับอดีตเศรษฐีวอลล์สตรีท เจฟฟรีย์ เอฟตรีนแล้วก็จิลแลนแม็กเวลที่ภูเก็ตอย่างสนุกสนานพร้อมกับบรรดาสาวๆผมบรอนด์พร้อมแฉมีการเดินทางไปยังไนท์คลับชื่อดังบนหาดป่าตองด้วย หนังสือพิมพ์เดอะซันของอังกฤษนะครับรายงานภาพข่าวที่เพิ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นดยุคยอร์กแห่งเจ้าชายแอนดรูซึ่งอยู่ในวัยราว 40 ปีนะครับกำลังอยู่บนเรือยอชต์ส่วนพระองค์ที่ภูเก็ตของไทยพร้อมมีบรรดาสาวเซ็กซี่อยู่บนเรือลำเดียวกัน โดยในรายงานดังกล่าวพบว่าอดีตเศรษฐีวอลล์สตรีทที่เสียชีวิตในเรือนจำนิวยอร์กเจฟฟรีย์เอสตี้นะครับ และ สาวสังคมแดนผู้ดีอยู่ในเรือนจำของสหรัฐอเมริกานะครับ จิสแลนแม็กเวลร่วมการเดินทางครั้งนี้ด้วยเดอะซันชี้ว่าเจ้าชายแอนดรูทรงเสด็จมาประทับพักผ่อนเป็นการส่วนพระองค์ ที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ปี2001 นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าเจ้าชายแอนดรูและเอฟสตีฟถูกพบที่บาร์ต่างๆบนหาดป่าตองรวมไปถึงหนึ่งในบาร์ที่มีสาวๆเต้นอาโกโก้ด้วย เดอะซันรายงานว่าทริปนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เอฟสตีนและแม็ก เวลนะครับเริ่มใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นและเกิดขึ้นไม่กี่เดือนก่อนที่พระองค์จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชาวอเมริกันเวอร์จิเนียรูสเวลต์นะครับซึ่ง ดำเนินคดีทางกฎหมายกับพระองค์ฐานละเมิดทางเพศ ที่เธอยังอายุแค่ 17 ปีในเวลานั้นนะครับเวลาผ่านมานะครับเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าเดอะซันก็มีการรายงานว่ายุคดรุกนะครับแห่งยอร์กและก็ จิสแลนด์ได้เข้าพักโรงแรมหรูชื่อดังในรีสอร์ทนะครับประจำจังหวัดที่มี เป็นห้องพักแบบวิลล่ามีโทนสีแดงสีทองและสระว่ายน้ำเป็นตัวสีดำ นะครับซึ่ง สำหรับทริปที่เดินทางของยุคแห่งยอร์กตามรายงานพบว่ามีบางส่วนเป็นการจัดถวายโดยพระสหายร่วมธุรกิจเศรษฐีชาวสวีเดนโจฮานเอลเลสนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมเป็นแบบนี้น่าสนใจนะครับ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้ นะครับยุคแห่งเจ้าชายแอนดรูว่าง่ายๆนะครับถูกเล่นงานนะจากสื่อของฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับมีการเล่นงานอย่างหนักเลย นะครับ2นะครับมีการเปิดเผยเรื่องดำเนินคดีอย่างเต็มรูปแบบ นะครับประการที่3สหรัฐอเมริกามีการเคลื่อนไหว นะครับในเรื่องของยูเครนและมีการเรียกทูตและเจ้าที่ทูตและประชาชนดังกล่าวเนี่ยออกจากยูเครนเพราะเกรงจะเกิดสงครามสถานการณ์ตอนนี้ จึงเป็นไปด้วยความตึงเครียดหุ้นต่างๆร่วงระเนระนาดบิตคอยนะครับ ก็เรียกว่าต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา ราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาก็ต่ำลงอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์แบบนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นในเชิงสังเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับปัญหาหลักๆเลย มันเกิดจาก อังกฤษพยายามประกาศตัวนะครับเป็นเอกราชแยกตัวนะครับออกจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเพื่อเป็นมหาอำนาจเองโดยการ Brexit นะครับฝั่งสหรัฐอเมริกาก็บีบ อังกฤษนะครับเล่นงานเจ้าชายแอนดรูนำเรื่องตั้งแต่ปี 2001 ก็ตกอยู่ประมาณ 21 ปีที่แล้ว มาทำการเล่นงาน นะครับเจ้าชายแอนดรูจนเจ้าชายแอนดรูเนี่ย นะขอเลิกใช้คำว่าเจ้าชายเจ้าฟ้านะครับแล้วก็ ขอสละอิสริยยศของตัวเอง นะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาบีบเต็มรูปแบบคนใกล้ชิดเจ้าชายแอนดรูไม่ว่าจะเป็นเอฟสตีนแม็กเวล ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามลาม เข้าหาเจ้าชายแอนดรู นะครับตอนนี้เจ้าชายแอนดรูก็อยู่ระหว่างการเจรจานะครับแต่ประเด็นที่สำคัญไปมากกว่านั้นตัวแปรต้นคืออะไรนะการแยกตัวของอังกฤษเนี่ยเพื่อต้องการเป็นมหาอำนาจก็โดนบีบ จากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับที่เดียวกับ Brexit นะครับอย่างไรก็ตามปัจจัยหลักๆตอนนี้เป็นการต่อสู้ของมหาอำนาจ นะครับที่กำลังเกิดขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา นะครับตอนนี้กำลังขยายอิทธิพลสาเหตุเกิดจากอะไรฮะเกิดจากนาโต้ไปขยายอิทธิพลเล่นงานในฝั่งของรัสเซียจีนก็มาขยายอิทธิพลล่าสุดก็จะทำการฝึกคอบบาโกร ในประเทศไทยจะมาขยายอิทธิพลฝั่งเอเชียเพื่อมาเล่นงานจีนกดดันจีนเป็นสงครามกลางเมือง สงครามทางการเมือง ระหว่างประเทศมหาอำนาจ การสั่งถอนตัว ทูตนะครับออกจาก ยูเครนนะครับสาเหตุหลักๆนะครับเกิดมาจากข้อตกลง นะครับที่ รัสเซียต้องการให้ฝั่งนาโต้ลดอิทธิพลในการแทรกแซงกิจการภายในและเข้าครอบงำ นะครับในส่วนของ รัสเซียให้น้อยลงแต่กลุ่มนาโต้ไม่ยอมพยายามที่จะบุกเข้าไปมากขึ้นเมื่อข้อตกลงไม่ได้ สหรัฐอเมริกาจึงเกรงว่าจะมีการเกิดสงครามเกิดขึ้นเขากลัวว่าเคียฟจะโดนยึดรัสเซียไม่ยึดก็ไม่ได้ นะครับยูเครนหรือเคียฟเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปขออภัยฮะเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตรัสเซียมาก่อน นะครับถ้าไม่รุกก็จะโดนรุก นะโดยใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือในการรุกและแผ่อิทธิพลของฝั่งสหภาพยุโรปและกลุ่มนาโต้ทำให้สหรัฐวิตก ว่าจะเกิดสงครามแต่สหรัฐก็อัดอาวุธให้กับ ยูเครนเต็มที่แต่ของฟรีไม่มีในโลกนะครับยิ่งเกิดสงคราม สหรัฐอเมริกาก็ยิ่งได้ขายอาวุธมากขึ้นอังกฤษก็ได้ขายอาวุธมากขึ้นแต่ในส่วนของเยอรมนีถอยเคียฟก็โวยวายขึ้นมานะครับนี่คือสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้จึงส่งผลทำให้ สภาวะเศรษฐกิจเกิดความปั่นป่วนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา